จ้า สวัสดีพี่น้อง ข้าวใหม่ อันนั้นเด้อ นึ่งข้าวใหม่ละมื้อนี้นะ จากที่ได้ เอเธอเบิ่งกระแต เกี่ยวกระแตฟาดเนาะมัดก็มามาฟาดมาหน มาหนแล้วก็มาอันเฮาลานมาฟาดแบบนี้ก็เอามานึ่งละข้าวใหม่นะหอม หอมสดๆอยู่ หอมขนาดข้าวใหม่นะ อันนี้นะข้าวใหม่เด้อนึ่ง ว่าเฮ้ยได้ไปวัดไปว่าเตรียมน้ำนึ่งเสานี่นะ เออเดี๋ยวเสื้อพกเสื้อบาทไปวัด คักๆนึ่งข้าวใหม่อ่อนอ่อนจะเจออยู่พี่น้องเอ้ยข้าวใหม่ก็เป็นข้าวโดก็อ่อนอยู่ แต่ว่าก็อ่อนกะเพิ่มห้าวข้าวกกคอข้าวใหญ่มันก็มีห้าวแต่อ่อนอยู่ถือว่าอ่อน หอมนะหอมจ้า นี่ละนึ่งข้าวใหม่เด้อเด้อมื้อนี้นะ นึ่งข้าวใหม่อันนั้นไปวัด ได้ไปวัดน้ำได้กินได้ทานนะเอ็ดกินเอ็ดทานก่อน ได้ทานแล้วก็ยังมากิน ทำกินทำทานแล้วพร้อมภาพเดียวละ ใหม่แล้ว อ่อนดีอยู่ ไทยบ้านพ้นถามมันก็จะได้นำเซลอยู่อัน ข้าวใหม่ว่า จักว่าได้ข้าวใหม่ของ ลงคลิปลงอันนั้นได้เนาะเพิ่นเขียนว่าโอ้ยอ่อนพี่เดออยู่บ่จักมีท่านได้นึ่งว่ะ มีท่านได้ท่านได้มาท่านได้นึ่งเบิ่งแต่ปีก่อนๆเสือ อ่อนอยู่ว่าปีนี้นะมีท่านรู้จัก เมื่อคืนนี้เรา สีได้ละเอามามาเบิ่ง มานึ่งมื้อเช้านี้ละ ยัดให้มันได้หลายติ๊บ ไปซื้อบาตรตอนเช้า จังหันแด้ไปวัดแด้ วัด ที่ปู่ย่าตายายเพิ่น ได้ให้ได้หน้าไว้ให้ลูกหลานสานโต อันนี้นี่กับได้เอส เอสไปวัดไปว่าน้ำได้กินได้ทานเพิ่นสอนไว้เนาะ เกิดมาไม่ได้จะได้เพเลย จะได้เอ็ดทำบุญทำทานเอ็ดอยู่เอ็ดกิน เงินเทพพร้อมขอแต่ให้ ร่างกายอยู่ดีมีแห้ง ทุกสิ่งอย่างมันจะได้มา โดยบรรยายเนาะ ขอแต่ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงไม่คอพิเลลาย แนวอื่นมันยังละ ได้มาเอง เห็นมีดมีได้เนาะ ปิ้นไปเลยไป